ยินดีต้อนรับทุกคนนะครับ วันนี้ก็กลับมาอยู่กันในเกม Animalia กันอีกครั้งนะครับ ก็ตอนนี้ก็จะมาเล่นเป็นสัตว์กีบตัวใหม่ที่เพิ่งถูกอัปเดตเข้ามานะครับ ก็คือเจ้า Wildebeest ก็จะเป็นยังไงครับ ไปรับชมกันเลย สนับสนุนโดย ARC SHOP เพจและเว็บไซต์ผู้ให้บริการเติม Robux ของแท้ราคาถูก อีกทั้งจำหน่าย ไอ ดี เกมออนไลน์ และบัตรเติมเกมต่างๆมากมาย สั่งซื้อง่ายได้ทันทีตลอด ยี่สิบสี่ ชั่วโมงที่ ARC SHOP โอเค ตอนนี้มาอยู่ที่หน้าจอเลือกตัวละครนะครับ และนี่คือน้อง Wildebeest อ่า หน้าตาตอนเด็กก็น่ารักมากๆครับ สีนะ มีสีอะไรบ้าง โอ้โห อันนี้ สีบัค อันนี้สวยอ่ะ สีขาว สีดำก็สวยแต่มันบัคนะ ผมเอา สีนี้แล้วกันนะ แล้วก็ body นะครับ ผมจะยังไม่ปรับ เพราะว่ามันมีอาการบั๊กแปลกๆครับ ซึ่ง part ก่อนผมปรับแล้วสิงโตผมตาตีบอะ เป็นสิงโตแบบเอเชียไปแล้ว <laughs> หน้าตามันนี่ตาตีมาก โอเค ก็เดี๋ยวเราจะไปเลือกกันที่ อ่า พี่ออสบอกว่าอยู่ไหนวะ นับจาก หนึ่งถึงหก อยู่ South East โอเค ไปเกิดกันเลยนะ อ่า นี่คือน้อง Wildebeest น่ารักมากๆเลยฮะ นี่เป็นท่าวิ่งของเขานะ สมจริงมากอะ ตัวเกมมีการอัปเดตฝนตกเข้ามานะครับ ซึ่งเป็นเงาสะท้อนโคตรสวย สะท้อนตรงพื้นนะครับ สวยงามมากๆ มาดูกันที่รูปร่างหน้าตานะครับ ก็ขายาวนะครับ ขายาวตัวเด็กน่ารัก Wildebeest ก็เป็นละมั่งนะครับ หรือว่าแอนทิโลปนะ เป็นสัตว์กีบคู่ที่มีความใกล้ชิดกับควายวัวแล้วก็แกะแพะนะฮะ เรามาดูท่าโจมตีนะครับ คลิกซ้าย เป็นการใช้หัวขวิดนะครับ คลิกขวา เป็นการเตะนะ เตะด้านหลังนะ ต่อมามาดูท่านั่งนะครับ กด H อ่า น่ารักมากครับ กด H อีกครั้ง อ่ะ ไม่นอนเหรอ โอเค นี่คือท่านอนของน้องเขานะครับ น่ารักมากๆเลย ต่อมาครับ ลุกขึ้นไป มาฟังเสียงร้องนะ เสียงร้องที่หนึ่ง อ่ะ ไม่ร้อง เสียงร้องที่หนึ่ง อ่ะ น้องไม่ร้อง น้องไม่ยอมร้อง อ่ะ ร้องแล้วต้องกดย้ำๆนะ เสียงร้องที่สอง เสียงร้องที่สาม เสียงร้องที่สี่ ประมาณนี้นะครับ ตอนนี้เราเกิดที่ก้อนหินใหญ่นะ ซึ่งไม่รู้ว่าจะมีนักล่าหรือเปล่านะครับ แล้วก็ผมนัดเพื่อนไว้ พี่ออนและก็ไทเกอร์นะครับ มานัดเจอกันบริเวณแถวนี้นะ ผมอยู่แท่งหินเนี่ย
เล่นช
แท่งหินที่มันนิ้วมีห้านิ้วอ่ะ
เห็นมีห้านิ้ว
ใช่
พี่เกิดไหนอะ
เกิดอยู่บนพื้นดินที่มีหญ้าปกคลุม <laughs> ไม่ไม่ มันเป็นมันเป็นก้อนหินที่แบบเป็นชี้ๆเหมือนนิ้วอ่ะ
เกิดคนละจุดบอก
เราเป็นตัวอะไรกันเนี่ย
ที่เป็นกาเซล
พี่เป็นกาเซลโอเค ไทเกอร์เป็นตัวอะไร วิลเดอบีส
ใช่ กดฝูงไปอีกเจ็ดตัว แล้วก็มีช้าง
เนี่ย
เฮ้ย ๆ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 
ผมอยู่มีจอมปลวกด้วยเนี่ย
อ๋อรู้ละเดี๋ยวพี่ไปรับ กินหญ้ากินหญ้าเหมือนดีเอลได้ด้วยนะกดกินกด
พี่
E ค้างเลย
กด E ค้างเหรอหญ้าธรรมดาเนี่ย
เออ
เฮ้ย
นั่นแหละ
ได้เฉยวะ เกิดการเรียนรู้
พี่ ช้างแม่งมากินอาหารของผมหมดเลย
เกมนี้ก็กินหญ้าตามพื้นได้ด้วยนะครับ แจ่มมาก
เล่นช้าง
วีวิ่งไวนะ
วีวิ่งไว
เออวีค้างวิ่งไวเลย
วีค้างเฮ้ย ถึงว่าวันนั้นสิงโตผมอืดจัด
อ้าว
เออ
วิ่งไวแต่ stamina จะเสียไวขึ้น
พี่ กาเซลโดน กาเซลโดนฮาคิตาย
อ้าว
ไม่ใช่พี่อ่ะ
กาซิลเด็กมัน ไอ้กาเซลเด็กมันมายืนอยู่ตรงไอ้ฝูง Wildebeest อะ
เออ
ดมกลิ่นยังไงนะ คิว
ตัวคิว
อ๋อโอเคผมเจออาหารแล้วก็น้ำข้างหน้า เจออาหารแล้ว
เรียกว่าเด็กเด็กเด็กแอดมินนะเนาะ
อ้าวทำไมผมไม่กินหญ้าคาวะ
ต้องเล็งให้ดีๆพี่
กินละกินละกินละ มันต้องเดินเลยมานิดนึง
บูมไปไหนวะ
อยู่บ่อน้ำพี่ตรงน้ำเลย ตรงนี้ผมอยู่ได้
เสียงหายตกใจหมด
ตรงนี้ผมอยู่ได้อะมันไม่มีหมุนแบบอัลติเนตเหรอ มันโค้งไกลมากเลย
ก็กดเดินธรรมดาแล้วก็ถอยหลังกด alternate กด
อ๋อกดเดินธรรมดา
alternate เดินถอยหลังได้
อ๋อโอเคโอเคเข้าใจแล้วมันต้องใช้การเดินธรรมดาในการหมุนถึงจะไว
โตฮิวกาเซลไปแล้ว
คิดไงพี่มาเล่นกาเซล
เล่นค้างไว้ไงอยากลองดู
จะเป็น Elder Gazelle อะพี่จะไปขวิดสิงโตอะ
โคตร
โจ
โคตรไวเลยนะ
มีดีแค่ใบพี่
ผมอยากเป็นไอ้นี่ไอ้ในหนังเรื่องการ์ตูนเรื่องวาย <laughs> ไอ้วิลเดอบีสที่มันไล่กินสิงโตอะ
หนักเลย
เออโคตรโหด
อ๋อ
เนี่ยพี่เป็นกาเซลไหมเนี่ยใช่พี่ไหมเนี่ย
กระโดดอยู่นะวิ่งกระโดดอยู่นะ
ไม่ผมเจอกาเซลอีกตัว
แล้วใครนะวิ่งอยู่นะ
ผมวิ่งกับกาเซลอีกตัวหนึ่งเนี่ย
เอาหมาลายใครอะแอดมินอีกแล้วโอ้โห
<laughs> ผมเจอฮาคิกาเซล เอออย่าอย่ามาใกล้ อย่าวิ่งตาม เออแล้วพี่เป็นกาเซลแล้วพี่จะไม่โดนฮาคิเหรอ พี่จะไม่แพร่ฮาคิใส่ผมเหรอ
ไม่มันถ้าตัวเดียวกันถ้าถ้าช้างขึ้นตัวเดียวไม่เป็นไรนะแต่ถ้าอยู่ห่างๆหน่อย อย่าอยู่ใกล้
ฮาคิคืออะไรครับรูปรูปช้างด้านล่างเนี่ยผมเรียกฮาคิ
ปิด
มันจะทำให้เลือดเราลดนะครับถ้าเกิดว่ามีแบบนี้ขึ้นถ้าเราไปอยู่กับฝูงพวก ตัวอื่นอย่างเงี้ยที่ไม่ใช่พวกเดียวกับเราเนี่ย เลือดเราจะลด ผมมาผมมาเจอผมมาเจอเหมือนคลองเอ้ยไอ้นี่ก็มาตามติดอยู่ได้ไม่รู้หรือไงว่า
อันที่หกเกิด คลอง
มันเจ็บเนี่ย
เป็นคลองเหรอ
ผมผมอยู่ตรง
มีน้ำไหม
ผมอยู่ตรงเหมือนตรงที่มูฟาซ่าตกหน้าผาพี่เป็นเป็นร่องที่วิลเดอบีสต์มันวิ่งด้านล่าง
อ๋อ
โอ้โหอยู่อย่าง
เฮ้ยมันใช่เลยว่ะ
อยู่ใกล้ ๆ เลย อยู่ใกล้
ไกลเลยอ่ะ
ๆอยู่ใกล้ใกล้พี่
เออ
ใกล้มาก
เฮ้ยตรงนี้เหมือนในหนังเลยอะ
ใกล้บูมมากไอ้ไกลไกลเกินมาก
ใกล้ตรงพวกเราอยู่อะ ใกล้ ใกล้ผมอยู่อะ แต่พี่ พี่วิ่งไปไหน พี่วะ
มันตรงในหนังเลยเนี่ย
วิ่งข้ามแมป
ใช่ ๆ พี่ตรงในหนัง ผมก็บอกพี่วัดอยู่ว่า
โอ้ my god
เราทำหนังอะพี่วัด
leave me alone อย่ามาใกล้ตัว ตรงนี้เหมือนกับในหนังเลยฮะฉากที่ พ่อของซิมบ้าตายนะ โดนอ่าสกา ตีมือนี่แน่ตกหน้าผาตาย เนี่ยบรรยากาศ
ตรงพื้น
โอ้โหฝูงเสือดาว
ว่า
บรรยากาศมันใช่เลยฮะเขาตั้งใจทำให้เหมือนกับในหนังแน่เลยเนี่ย
เนี่ยอะไรเนี่ย เสือดาวมัน
ใช่มาก
เฮ้ย
ผมกำลังวิ่งโดยที่มีกวางกดฮาคิผมโดยที่มันไม่รู้อยู่ว่ามันทำให้ผมเจ็บ ไปไป อย่ามาใกล้ตู้ ศูนย์จุดสี่ ก็ไวอยู่นะ ไวอยู่นะเนี่ย
ไว้อยู่
จะหนึ่งแล้วเนี่ย
บูมอัพ armor ไว้นะอัพ armor ไว้นะ
เฮ้ยผมลืมอัพ กดอัพดีกว่านะครับลืมว่าเกมนี้อัพได้
เฮ้ย มาดิกะโหลกว่ะ มันกดปุ่มไหนอะ?
ผมจะไม่อัพ stamina ละ
ขวา
ผมจะอัพ armor ใช่ไหม
อัพ armor กับ attack
จัด armor ให้สุด ผมจะเป็นสายแท้งให้แล้วกัน
ตอน ตอนเด็กๆอัพ armor อย่างเดียวก่อนตอนเด็กๆอ่ะ
ไว้ผมสามสิบกว่า point อะ <laughs> armor ไว้ก่อนไว้
โตไวอยู่โตไวอยู่
เอาให้สุดอืมสองร้อยเจ็ดสิบ โหดโหด อย่า
เอ้า เจอ
บูมอยู่ในร่องหรือเปล่า
ผมอยู่ข้างนอก ผมอยู่ทางอ่าเป็นหน้าผาจะลงล่องเลยพี่ ก่อนลงล่อง ผมอยู่ด้าน
เติมเดียวกันปะวะ
ด้านล่างเลยเนี่ย
เออเออก็อยู่ใกล้ๆไอ้ถุงยางอะ
เอ๊ะผมเห็นพี่แล้วเนี่ยใช่พี่ไหมเนี่ยเห็นแล้วเห็นแล้วเห็นแล้ว
<laughs> ชื่อถุงยาง กาเฟลนะ
ผมนึกว่าพี่อยู่
ช้างพวก
ผมนึกว่าพี่อยู่ตรงเนี้ย <laughs> อยู่ข้างล่าง
อ๋อ เออเห็นแล้วเห็นแล้ว
มาแล้วพี่
ไปเดี๋ยวพี่ไปส่ง
ช้างพวกนี้ทำตัวเหมือนฮิปโปเลยช้างพวกเนี้ย
พี่ไปส่งฝูง
ช้างพวกนี้ทำตัวเหมือนฮิปโปเลยพี่ แม่งอยู่ในน้ำกัน
นี่ฮะเจอพี่ออสแล้ว
อ่ะไม่ขึ้นไม่ขึ้นไม่ขึ้นฮาคิ
พี่ออด ขึ้นนะพี่ ผมขึ้นนะ
ตัวเล็กขึ้นพี่ตัวเล็กตัวเล็กขึ้นตัวใหญ่ไม่ขึ้นพี่แล้วตัวพี่ตัวใหญ่กว่าพี่บูมอ่ะมันขึ้นพี่
อ๋อ เออเออตามมา
แต่ผมไม่รู้ว่าผมจะเจ็บไหม
พี่ไปส่ง ไม่เจ็บ
ไม่น่าเจ็บมั้ง ขนาดตัวเมื่อกี้ยังเหมือนไม่เจ็บ เลือดก็ธรรมดาปกติไม่ลด
แต่อย่าปิด
โอเคเราอัพ armor นะ ให้เป็นสามร้อยก่อน เอ้ย สามร้อยห้า ไป
ถ้ามีอะไรขึ้นมาบูมวิ่งก่อนพี่นะ
โอเค
ก็อยู่แล้วพี่
พี่พี่วิ่งไหวอยู่
พี่อะควรจะไปล่อพี่ไปวิ่งไปล่อมัน รีบล่อเสือดาวอะ
พี่ว่าพี่ไปส่งพี่ไปส่งบูมไม่ถึงฝันนะไปอยู่กับฝูง
ไปอยู่ฝูงช้างเหรอ ฝูงช้างฝั่งตรงข้ามอะ
พี่จะพาบูมไปหาไทเกอร์
นี่มัน นี่มันจุดในหนังเลยนี่หว่า
ใช่จุดในหนังเลยเนี่ย
เขาไปคิดอะไร
พุทธนาเขาตั้งใจทำแหละ
คิดอะไรไม่ออกเขาเอาอะไรมาใส่ไป
เออ
เราก็ดูดูว่างๆก็เลยทำซะ
มันใช่เลยอะ เอ้ยแต่เลือดผมลดอยู่นะ แต่มันลดช้า ลดช้ามาก
บูมต้องวิ่งนำหน้าพี่หน่อย
นี่ไงตรงที่มูฟาซ่านอนตายแล้วก็ซิมบ้าไปกินศพใช่ไหม
อะไรนะ
ซิมบ้ากินศพ
ที่บ้าน ไม่ได้คิดสอบ
เอ้ยต้องกินพี่เดี๋ยวต้องเฝ้าศพด้วยแอดมินเตะนะ
<laughs> ใครจะคิด
ตรงที่ไทเกอร์อยู่นี่มี มีพวกเราเยอะไหม
มีอาหารน้ำไป มีเยอะพี่แปดหกเจ็ดตัวแปดตัว
เฮ้ย
อะไรแปดหกเจ็ดตัว
น่าอยู่ น่าอยู่
เนี่ยมันอยู่ในน้ำกันเป็นฮิปโปเลยพี่ช้างกันอยู่ในน้ำกันนั่งนอนเล่นอยู่ในน้ำ หิวก็ขึ้นมากินนะแล้วก็ลงไปน้ำต่อ
อีกไกลพี่ออส
ไอเราใกล้ถึงแล้วข้างหน้านี่แหละ
ผมคุ้นๆว่าที่นี่มันเป็นจุดที่สิงโตเราอยู่ เคยอยู่หรือเปล่าวะไม่ไม่
อืมอืม นี่แหละ
สิงโต
ไม่ใช่
ที่ที่
ที่พี่เอามาคลอดลูกอ่ะพี่
อ๋อ
โอ้ยอย่าเพิ่งไป
เย่ถึงแล้ว
ไอ้น่ะบูมวิ่งวิ่งวิ่งตรงทะลุน้ำไปเลยนะฝั่งนู้นเลยนะ
แม่ เฮ้ย
อย่าร้องนะอย่าร้องมีมีเสือดาวหรือเปล่าไม่รู้
พี่ออสวิ่งโคตรไวอะ
แต่มีช้างเห็นไหม
โดดลงไป
บูมว่ายน้ำลงไปข้ามฟากไปเลยนะ
ผมว่ายได้เหรอพี่
เออกดวีไปเลยกดวีพุ่งไปเลย
เฮ้ยมีคนกรุ๊ป
ผมผมเองผมเองผมเอง
โอเคเอ้ย
ได้ไง
โอ้โห เพื่อนเต็มเลย สุดยอด
มีช้างน้อยด้วยพี่เห็นไหมเนี่ยช้างน้อย
ว้าว มีช้างน้อยแล้วก็ช้างน้ำ
ใช่มีช้างน้ำ
บูมมานี่บูม
มันปิดฮัทได้ไหมเนี่ย ฮัทโคตรบัง เดี๋ยวผมไปเล่นกับช้างน้อยก่อนพี่ ผมอยากเล่นกับช้างน้อย ตอนนี้ช้างยังไม่เข้ามานะ แต่แอดมินน่าจะแบบ ให้ผู้เล่นเกิดเป็นช้าง ให้เป็นลูกอะไรอย่างงี้
ได้ให้ตา
โตมาทำไมอ่ะ
ทำไมช้างน้อยมันเดินสโลว์อย่างเงี้ยวะเนี่ย
สวัสดีช้างน้อย
ไม่น้อยแล้วนะพี่ไปอยู่ตรงนั้นมีไอ้ตัวน้อยอยู่นี่
มันมันเหมือนมันขู่อะเสียงมัน ไม่น่าใช่ขู่มั้ง ไหนอะช้างน้อยอยากเห็น
โตมา
นี่อยู่นี่อยู่นี่
เฮ้ย เฮ้ยผมหน่อยผมจมน้ำ
เราไปอยู่อะไรในน้ำโล
เอ้าถ้าพี่เห็นไทเกอร์ในน้ำอะ
ดูดีๆข้าง
สิงโตมา
ทุกคน
บน
ทุกคนจมน้ำหมดเลยอะอ๋อทุกคนอยู่บนบกเฮ้ยเสือดาวเสือดาว
ใช่อยู่บนบก ขึ้นมาพี่ขึ้นมา
เฮ้ย เย้ย
เพื่อนตายไปน่ะ
ไทเกอร์อยู่ไหนวะเนี่ย
อยู่ฝั่งตรงข้ามพี่พี่ว่ายวนไปวนมาเพื่อ
เฮ้ยมันมันสิงโตสิงโตล่าสิงโตล่า
อ่าว่ายน้ำใช้หมอขยับได้อย่างเดียวนะ
ไปแล้วโว้ยโอ้ยโดนแล้ว
ตาย วิ่งมาอย่างไกลสุดท้ายก็ตาย
เฮ้ย
ได้เหรอ
<laughs> ปวดหัว
ตายพี่โดนกัดเลยเดี๋ยวหาไทเกอร์ไม่เจอเดี๋ยวแต่อยู่ในน้ำ
อยู่ฝั่งตรงข้ามพี่ก็วิ่งวนอยู่ในน้ำอยู่น่ะ ปวดหัวจริงๆ พี่ทำไมโบราบีมันกากมากเลยพี่โดนจะโค่นหมดแล้วเนี่ย
เหรอเอ้าทำไมมันฆ่ามั่วจังอะ
เออ
ก็
เพียงแต่ตัวน้อยเดียวเอง
เขาอัพไม่เป็นไง
มันฆ่ามั่วจังอะ
เขาไม่ได้อัพ armor กันมั้ง เลยแพ้ beast หมดแพ้ damage แพ้ beast
โอเคเราปิด ปิดอวตารนะ มันบัง
ต้นสิงโตไล่ตะครุบกันอยู่เนี่ย ตะครุบแม่งคือไปดูดีกว่า
<laughs> พี่ออสพามามาลงฆ่าสัตว์เรื่องไงเนี่ยพี่
ลงลงมามาเชือด
พี่ พี่พาพาพามาลงเชือดเหรอพี่
เดี๋ยวนะมันสู้กันในน้ำพี่โถว่าอยู่เสียงอยู่ไหน
เอ้ยนี่ไงพี่
มา
ผมกลับมาแล้วเมื่อกี้ฝาแฝดตาย อันนี้แฝดอีกตัว แล้วไทเกอร์อยู่ไหน
แอร์จะพาจะพาใช่ไหมพี่จะพาไปฟาร์ม
ก็อยากฟาร์มอยู่พี่ให้มันโต <laughs> ตอนนี้
ตามมา
ศูนย์จุดสาม แล้ว โตไวอยู่
เอ้ยเกอร์มาก่อนเดี๋ยวเกอร์มาแล้ว อันตรายทุกที่เลยอะ
เอาที่ที่แบบต้นไม้ไม่เยอะ ต้นไม้เยอะแล้วมันแหลก
ก็ตรงบ้านนั่นแหละพี่มีต้นเดียว
อ๋อไอ้ต้นที่เราบ้านหลังแรกอะเหรอ
แต่
ก็นู่นเลยดิ ก็ได้นะมันคนไม่เยอะดี
งั้นพี่จะพาไป พี่จะพาตรงนี้ดีกว่ามันสงบดีไม่น่าไม่น่าจะมีใคร
เห็นแล้ว
แล้วไทเกอร์ล่ะ อยู่ไหนเนี่ย
รอก่อนไหมรอก่อนแล้วกัน
รอรอก็ดีพี่จะได้แบบ โตไวขึ้น
ขึ้นมาอยู่บนภูเขา
ใกล้ๆกัน ไทเกอร์ช้า
โอ้ช้าร้องช้า กูอยู่ตอมปลวกอะอยู่ไหนกันอะ
วิ่งออกมาดิ วิ่งมาทางแม่น้ำนี่
ไม่
แต่ไทเกอร์เห็นทางโค้งอ่ะไทเกอร์ก็ตรงมาเลย
ทางสายน้
อย่าไปทางไอ้นี่นะ ไทเกอร์วิ่งมาทางเนี้ยไอ้ทางเดี๋ยวนะ ทาง east ตัว E อ่ะ วิ่งมาทางตัว E เลยจะมีภูเขาอ่ะหันมา
ำพี่ไปรับก็ได้
เอ
ไทเกอร์อยู่นี่พี่อยู่ผมเลยเนี่ย
พี่ก็ไป พี่พี่ไปถูกทักทวงหัวผมก็วิ่งนู่นนะตรง
โอ้ย ไทเกอร์ตัวใหญ่อ่ะ ไทเกอร์เป็นอดัลหรือเป็น sub อ่ะเนี่ย
เดี๋ยว เฮ้ย อันนั้นแล้ว แปลงร่าง
แต่เรายังไม่โตไม่เต็ม
อ๋อโอ้ยขยายร่างว่ะ
ที่ไหนพี่ ที่ไหน เขามันเทพอะ
<chuckles> แต่งเขาอะไรแบบเนี้ย
ไม่รู้ ดูมัน มันไม่เห็นอะ ผมไม่รู้มันเป็นเขายังไงดูดิ
ก็มันเป็นเขาเกลียวไง เฮ้ยเขาทำไมเดี๋ยว
โดน โดน พี่ดูดิ <chuckles>
เขามันเบี้ยวข้าง
เขาเราข้างหนึ่งมันเบี้ยวอ่ะ
คืออะไรอะ
<laughs>
ก็ผมไม่เห็นอะ เขามันเป็นยังไงบ้าง ผมก็ไม่รู้ ผมก็ปรับ ๆ <chuckles>
ปกติ เฮ้ยหรือว่าเราเป็นแบบตัวที่มีแบบเอกลักษณ์เฉพาะอ่ะเขาเบี้ยวแล้วคนอื่นเขาไม่เบี้ยวอ่ะ
<chuckles> ใช่ ไม่ ไม่เบี้ยวสักตัวพี่ แบบว่าเขาเหมือนกันเป๊ะเลย
อ๋อแสดงว่าแสดงว่าตอนเด็กเรานอนแบบนอนเอียงไปทางซ้ายไง
ผมไม่ได้นอนเลยพี่ผมยืน <chuckles> ยืนตลอด
เขาเลยเบี้ยวอ่ะ
เลย
แล้วดูเขาพี่ดิเขาพี่เล็กอันใหญ่อันหนึ่งอ่ะ
<laughs> แต่เขาพี่ไม่เท่ากันอ่ะเออว่ะ
ดูดิ เออ
มีความแปลก
เล็กอันใหญ่อันเห็นไหม
ของผมยิ่งแปลกกว่าเพื่อน ดูดิ เขาไม่เหมือนเลยอะ
ตอนนี้ก็ได้ buff
สั้นยาวหนึ่งอะ
ได้ buff จากไทเกอร์นะจะเป็นรูปช้างด้านข้างนะ แล้วก็เป็นรูปสีเขียวขึ้นเป็นลูกศรขึ้นนะเป็น buff ให้เราโตไวนะ ส่วนอีก buff หนึ่งคือลูกศรชี้ลงล่างสีแดงก็คือพี่ออสอยู่ด้วยฮะ จะทำให้เลื่อนลด
บัฟ บัฟ
<laughs> แต่แต่มันก็ไม่ลดแล้วตอนนี้เพราะว่ามันมันมีสองอันไงก็มัน
บัฟอะไร
เหมือนเราไม่โดนอะไรนะ มัน balance กันอยู่ แต่ว่าตอนนี้ผมเริ่มผมเริ่มอ้วนละ
เขาพี่ มันมันงงไม่เท่ากันอ่ะ <chuckles>
ดูเขาผมเนี่ยยังไม่ขึ้นเลยเนี่ย
หัวปูดข้างหนึ่งอะไทเกอร์มันแต่งหัวปูดข้างอ่ะ
เขา
เอ้า
ฮะ
เลือดใครเลือดใครสาดกระเด็นเลย
ผมลองชนดูมันเจ็บไหมไทเกอร์
ไม่
นี่เนี่ย
เฮ้ย บีดพี่ติดบีด
นี่เนี่ย
เฮ้ย ติดบีด พี่อยากโดนเตะไหมพี่?
ติดบีสเหรอพี่บอก
ใช่
ให้ติดเกมอื่นแทนอย่าไปติดบีส
อา อา ได้นะพี่ ได้นะ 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 เอาดิเอาดิ
<laughs> โอ้พี่ เอ้ยไทเกอร์
เอาดิ เตะเลย
ไทไทเกอร์จะจะเอาอะไรกับเด็กตัวเล็กแค่นี้
จะบีด โอ้ ดูเลือดผมดิไหล โอ้โฮ จะหมดตัวแล้วนะเนี่ย เลือดเลือดมันก็
มันไม่ใช่เลือดไทเกอร์มันคือเหงื่อ
ไหลเยอะไป โอ้โฮเหงื่อ
นั่งลงนั่งลงต้องนั่งลง
ไม่นั่ง
เฮ้ยสิงโตสิงโต
พี่
เลือดไหลเรื่อยๆไหน
สิงโต ไทเกอร์นั่งไทเกอร์เดี๋ยวสิงโตมันขึ้นมา ไปทำอะไรให้เลือดออก
มันได้กลิ่นเลือดด้วยนะ
เออว่ะ
ดมกลิ่นเลือดได้แล้วนะตอนเนี้ยเนี่ยดูดิเลือดเลือดไหลเต็มพื้นเลยเนี่ยดูดิแล้วมันมีกลิ่นเลือดด้วย
เออใช่มีกลิ่นเลือด ตูดพี่ทำไมมันงอนจังเลย ผมจะเห็น
อยากได้อยากได้ไหมล่ะ
ลูกผสม จะเห็นลูกผสมระหว่าง
<chuckles>
อ่ากาเซลแล้วก็วิลเดอบีสไทเกอร์จัดดิ กด F ใส่กันเพื่อได้
ครับ
เฮ้ยตัวผู้นี่หว่าทั้งสองตัวเอ้าเดี๋ยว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 เฮ้ยมันได้เหรอเนี่ยเดี๋ยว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  เดี๋ยว เดี๋ยวเดี๋ยวไป
ไม่ ๆ มัน
นะ
เฮ้ยมันมันปรับ
แค่กดมันแค่กด
อ๋ออ๋อ
เป็นรูปหัวใจเหรอ
เฉยๆใช่ปรับเป็นหัวใจ
มันเป็นมันเป็น เออปรับเป็นรูปหัวใจ
เฮ้ยโคตรสวยเลย เอ้ยถ่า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 ยอึ๊บโอ้โห
<chuckles>
นี่มันนี่มันแจ่มมาก
เหนื่อย
เป็นรูปหัวใจว่ะ ปรับใหม่ดีมากเลยอะ แสดงว่าพี่กับไทเกอร์นี่จับคู่เลยใช่ไหมเนี่ย <laughs> มันขึ้นว่าท้องไหมอะ
ตัวผู้พี่
อ๋อตัวผู้ทั้งคู่
ใช่
แต่ว่ารักกันได้นะเมื่อกี้เห็นหัวใจขึ้น <laughs> เฮ้ย ผมว่าต้องมีคนจับมาจิ้นเลยเนี่ย ต้องมี fan art แน่เลยเนี่ย
ฟีโรโมน
fan art ที่ผมไม่กล้าเอาลงอ่ะมันเคยมีนะ
ฟีโรโมน
<laughs> fan art ที่แบบพี่ออสกับไทเกอร์อะไรกันสักอย่าง
ฟีโรโมน มันฟีโรโมนพี่มันคือฟีโรโมนอาณาเขตพี่ไม่ใช่
อ่ะแล้วผมกดได้ไหมพี่ออสลองกดดิ <laughs> ขึ้นอ่าผมลองกดบ้าง ผมไม่ได้กับเพื่อนวะ
ไม่ผมยังไม่อดัลผมยังไม่ได้อดัล
ผมยังเป็นยังไม่บรรลุนิติภาวะ อืม
พูดง่ายผมยังไม่มีขน
เออก็มีเยอะอยู่นะพี่ตอนนี้
เต็มตัวเลยนะคืออะไรนะ
<laughs> โอ้ดูบรรยากาศนะฮะมืดแบบ มืดสนิทเอ้ยท้องฟ้าสวยด้านหลัง สวยงาม ตอนนี้ผมโตแล้วนะ มาดูซิว่าจะเป็นยังไงนะ จะหน้าเหมือนไทเกอร์หรือเปล่า ชึบอ่า
เอาพี่จะเป็นยังไงพี่
หน้าตา ตอนเป็น sub ตอนเป็น
เฮ้ย
sub ที่มันทำไมหน้าตาแบบ <laughs> ดูจืดๆเหมือนเหมือนแกะดูดีๆเหมือนแกะ เหมือนเอ่อจะทำให้มันหันหน้าเหมือนเขาข้างหนึ่งมันพิการอะของพี่อะ หัวบุบข้างหนึ่งหรือเปล่าวะ
ชื่อพี่บูมไม่เจออะ
ไม่เขาจะยาวข้างหนึ่ง
เขาเขาไม่เท่ากัน ใช่
ใช่บูมเป็นเขาพี่บูมก็เอาข้างหนึ่งอ่ะ
ใช่ใช่เขายาวข้างหนึ่งข้างหนึ่งมันไปอีกทางหนึ่งอะ
เขาจะยาวข้างหนึ่ง
ผมว่าพี่ต้อง
เออ
หัวปูด
เป็นพิการ
ว่ะ
ผมว่าพี่ต้องเป็นพิการ
หัวปูด
เหมือนจะเป็นเหมือนไทเกอร์เนี่ย
หัวปูด
ไทเกอร์แอตตี้มาหน่อย
อ่ะ ไปละ
โอเคเรามาฟังเสียงร้องนะ เสียงร้องตอนวัยรุ่น เสียงที่หนึ่ง เสียงที่สอง หืม <laughs> หืม เสียงที่สาม เสียงที่สี่
อืม
อืมอร่อย
อืม
ไม่ใช่ฮะ ถ้าโจมตีเฮ้ยเฮ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
ใช่
โดนไหมอะไทเกอร์
นะใช่นะใช่นะ
ไม่รู้อ่ะ
ทำอะไรอ่ะ
พี่ไม่ได้ขวิดไทเกอร์นะพี่อยู่ห่างมากเลย
<chuckles> พี่อะ
ท่าหนึ่งเป็นท่าขวิดเหมือนเดิมท่าสองเป็นท่าเตะนะ
อะไร
ก็เหมือนเดิมนะครับ การวิ่งก็ เหมือนจะช้าหรือเร็ววะเนี่ย
ก็เหมือนเดิม
เหมือนจะเร็วขึ้นนะ
เร็วเร็วเร็ว
เออช้างเกินสองได้ไงวะ
กด V โอ้กด V แบบ top speed สุดยอด
เพื่อปาร์ตี้บูมอะ
ไวมาก
ปาร์ตี้ไปแล้ว
ตัวนี้มันโตนานไหมไทเกอร์
เอาเรื่องไป
เอาเรื่องอยู่เหรอแล้วทำไมไทเกอร์โตเต็มวัยแล้วเล่นตั้งแต่วันไหน
ต้นเล่นนานนะเล่นก่อนพี่
อ๋อเล่นนานแล้ว
เล่นตอนตอนที่ตอนที่ตอนที่ผมเข้ามาผมก็เล่นกับพี่วัด
อยากเล่นใหม่ไหม
ไม่เอาดิเอาดิเอาดิพี่สู้ผมได้ว่า
พี่ก็แค่ถามโอ้ไทเกอร์นักเลงอ่ะเดี๋ยวนี้ก้าวร้าวอ่ะเดี๋ยวนี้ก้าวร้าวอ่ะ
<chuckles> ไม่พี่แบบว่าถามว่า
ไม่เหมือนตอนเข้าวงการใหม่ๆอ่ะ
<chuckles> แล้วเราแอคแท็กห้าร้อยละ ไอ้ไอ้ไม่ได้ไอ้เมื่อห้าร้อย แท็ก ร้อย
ร้านยังสวย
ร้อยสาม
แอตแทกแอตแทกห้าร้อยเลยเหรอ
นะ
พี่ Armor ห้าร้อย พี่ Attack ร้อยสามสิบสี่
พี่อัพเป็นร้อยยี่สิบห้าพอ แล้วก็อัพเลือด
น้ำ น้ำยังสวย
ไป เราต้องหาอาหาร
แอตแทกเอ้ยไม่ใช่เอ่อ armor มันต้านบีดนะพี่บอกไว้ก่อน
Armor อัป อัปไป ห้าร้อย อะ
อืมแล้วเลือดมันจะลดน้อยลง
ก็ก็ แล้วแล้วเลือด แล้วเลือดผมก็ ผมอัปเลือดไปด้วย เลือดเป็น
ผมอย่าวิ่งบนนั้น
สี่พัน พัน สี่พัน พันสอง
เออ น้ำมันทำแบบเป็นสมจริงอะ
อย่าวิ่งบนบกกลางคืนอ่ะมันเห็นรอยเท้าไกลๆเลยอ่ะ
เฮ้ย พี่ผมว่ายน้ำอย่างเร็วเลย
ปรับมุมมองบุคคลที่หนึ่ง ลองลองปรับแล้วก็วิ่งดูอะไรก็
โอ้ จะอ้วกพี่ อย่า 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 อย่าหาทำพี่
อ่า
ไงอาหารอยู่นี่ไงสีเขียว
นี่ผมวิ่งไปไหนของผมเนี่ย
เจอละ เจอละ ซ้ายมือ ผมว่าเราไปที่เราเจอแรดครั้งแรกก็ได้นะ ตอนนั้นก็บรรยากาศดีไม่แหลก
ๆนี่ไง
ที่เราเล่นสิงโตอ่ะ ไปไหมไปไหม
อ๋อ
โอเคนะตรงนั้น
ไปไปหุบหุบเขานะ
ใช่ใช่
เออกินอาหารตรงนี้แล้วก็ไปเลย
เห็นรอยเท้าใครอ่ะ พี่ออนเหรอนำไป
ไม่เป็น <unintelligible> ใช่ ๆ
นึกว่ารอยเท้าสิงโต เย้เจอหาแล้ว มันคือต้นไม้ที่ไทเกอร์ชอบเอาตุดไปถูอะ
ต้นอะไรพี่
ฮะ ยาคา
ต้นอะไร โอ้โฮ บาดหมดเลยขา โอ้โฮ เวอะหวะ
บาไหนบาอะไรก็บาลูตูนอะ
<laughs>
ใช่
อย่างไทเกอร์ไม่ใช้ต้นยาคาใช่ไหม
ใช้ต้นกระบองเพชรด้วย
ใช่ไหม โอ้
ใช้กระบองเพชร
โห ไอ้ก็มองไม่
กระบองเพชร
ลากรูตูดอะนะ
ใช่หลุด
หมุนเลย
ใช่ อะไรวะ
<laughs>
ไอ้ตรงนี้มันไม่มีอะไรเลย ปกติจะมีคน
เขาไม่อยู่แล้วมั้ง
ไปไปไปจากที่นี่
ผมเปิด Night Vision ตลอดเลย
เขาพี่เริ่มยาวแล้วว่ะ พี่คันเขาอ่ะไทเกอร์
ก็เกาดิ
พี่คันเขาอยากเกาใส่ตัวใครสักคน
เนี่ย ตัว ตัวสีแดง ๆ อะอยู่ซ้ายผม
เฮ้ย เฮ้ย มีวัวอีกตัวไทเกอร์ ไทเกอร์ ฮัลโหล อ้าวพี่ออนล่ะ
ไม่รู้พี่
ไทเกอร์ดูเขา
อยู่ไหนอะ
ดูเขาไอ้นี่ดิ
ใช่พี่ เขา เขาเลี้ยวสวยพี่
เขาเขามันไม่งออ่ะ
เขา เขาเลี้ยวสวยพี่ แล้วดูผมดิพี่
<laughs> เขาไทเกอร์งออ่ะ เขาไทเกอร์เอียงซ้ายอ่ะ
<chuckles>
เขาพี่น่าจะไม่งอมั้งไทเกอร์ดูดิ
ใครวิ่งไม่รู้ฝั่งตรงข้ามนู้น พี่ออสเหรอ?
กินน้ำอยู่มันมีลูกเสืออยู่
เขาแต่ละตัวนี่น่าจะเป็นแบบมีเอกลักษณ์เฉพาะตัวนะ โอเค ตอนนี้น้อง Wildebeest ของเราก็หน้าตาเริ่มจะมีความเป็นผู้ใหญ่แล้วนะครับ หน้าตาเริ่มจะเท่ขึ้นนะครับ มีขนสีดำปกคลุมมากขึ้นนะ ขนอ่อนเริ่มที่จะจางออกไปนะ เขาก็ยาวขึ้นนะ รู้สึกเขาจะไม่งอแบบไทเกอร์ด้วยนะครับ งอนิดนึงมั้ง ดูไม่ค่อยออกนะ เดี๋ยวมันจะดูออกตอนโต ก็วันนี้เดี๋ยวผมจะขอพักไว้ที่นี่ก่อนแล้วกันนะครับ ถ้าเล่นต่อเดี๋ยวมันจะยาวเกินไปนะ เอาไว้เราจะมาต่อกันใน part หน้านะครับ ถ้าใครชอบฝากกดไลค์กดแชร์และกดติดตามด้วยนะครับ วันนี้ก็ลาไปก่อนนะครับทุกคนบ๊ายบาย ไว้เจอกันใหม่นะครับ